โตลิสสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง คนอะไรก็ไม่รู้นะคะ น่ารักทุกมุมเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ขนาดว่ามุมเผลอเนี่ยเธอก็ยังสวยนะ ถูกแอบถ่ายค่ะ ภาพเป็นภาพ candid นะคะ แหมถ่ายยังไงค่ะ ก็ยังไม่มีพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ได้มุมน่ารักเวอร์ค่ะ ตอนที่เธอค่ะไปชมการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่าง พี เอส จี แล้วก็ Newcastle United เอฟ ซี ค่ะ ที่ Parc des Princes หรือว่า Princess Park นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าแต่ว่าน้องลิซ่าค่ะกลายเป็นสาวฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ ก็เพื่อนๆค่ะหลังจากที่มีการไปรับเครื่องราชที่อังกฤษเสร็จเนี่ยก็บินกลับเกาหลีกันทุกคนนะคะ ยกเว้นก็แต่น้องลิซ่านี่แหละค่ะที่เธอค่ะบินไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสต่อ ฝรั่งเศสค่ะกลายเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละมั้ง เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะก็เคยบอกว่าชอบที่นั่นมากนะคะ วันนี้ค่ะยืนยันด้วยภาพค่ะว่าน้องลิซ่าค่ะมีความสุขมากๆ แล้วก็มีปาปารัสซี่ค่ะตามแอบถ่ายทุกอิริยาบถกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าก็เป็นซุปตาท่านหนึ่งเนาะไปที่ไหนค่ะก็มีนักข่าวตามถ่ายรูปภาพตลอดค่ะ ส่วนอีกงานหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะ Blink ก็เรียกว่า Blink ไทยเนาะกำลังแอบหวังแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ทางบูการีเนี่ยเขากำลังจะมีงานอีเวนท์ที่พารากอนนะคะ ชื่อว่า Bulgari The Christmas Light Up Event นะคะหลายคนก็กำลังลุ้นเนาะว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะมาปรากฏตัวที่ประเทศไทยของเราด้วยหรือเปล่านะคะเป็นไทยอย่างเราก็อยากจะเห็นน้องลิซ่าแบบใกล้ชิดสักครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะว่าเธอจะแวะมาที่ประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ค่ะเธอก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่นั่นเอง ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าก็น่ารักมากๆนะคะ เมื่อเจ้าแชงกับแฮงค่ะมีการจัดทำ Season Greeting ขึ้นนะคะ ซึ่งทาง Blackpink Official ค่ะออกมาประกาศนะคะว่ารายได้ส่วนหนึ่งค่ะจะถูกนำไปบริจาคให้กับศูนย์อนุรักษ์เพื่อช่วยให้กับสัตว์ที่ถูกทิ้งให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็อบอุ่นขึ้นในฤดูหนาวนี้นะคะเรียกว่าสวยแล้วก็ยังใจดีนะชอบทำบุญอีกต่างหากนะคะสาวๆ Blackpink ก็คือน่ารักมากๆกันทุกคนค่ะจะเหลือก็แต่ วาย จี นี่แหละค่ะ เห็นนักข่าวเนี่ยก็ยังไปถามเกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับการต่อสัญญาของพวกเธอนะคะ ซึ่งทาง วาย จี ค่ะก็ยังคงยืนยันนะคะว่าอยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า วาย จี เนี่ยเขาคุยกันกับใครนะ คุยกันกับแม่ซื้อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าก็คือยังอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อย วาย จี เขาคุยกันไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะก็คือสาวๆ Blackpink ค่ะไม่จมให้หายนะคะ มีข่าวมาให้กับเราได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆค่ะไอ้ก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า